สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
คณะสมาชิกวุฒิสภาเดินทางลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าชายแดนไทยมาเลเซียที่ด่านพรมแดนวังประจันก่อนรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชนพื้นที่อำเภอควนโดน เช้าวันนี้คณะสมาชิกวุฒิสภานำโดยนายสมชายเสียงหลายสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้คนที่สามเดินทางลงพื้นที่ณจุดผ่านด่านชายแดนไทยมาเลเซียด่านวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลโดยรับฟังข้อมูลการดำเนินงานด้านการให้บริการจุดผ่านแดนที่มีการพัฒนาขีดความสามารถในการบริการอย่างต่อเนื่องในการรองรับผู้ใช้งานอันจะเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจและการค้าในพื้นที่ภาคใต้จากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภาได้เดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติทะเลบันตำบลวังประจันอำเภอควนโดนซึ่งอยู่ห่างจากด่านพรมแดนวังประจัน ประมาณสามกิโลเมตรนำโดยนายภานุอุทัยรัตน์สมาชิกวุฒิสภาเพื่อรับฟังความคิดเห็นความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอควนโดนโดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลและหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ สำหรับการเปิดเวทีแสดงความคิดเห็นความต้องการและปัญหาอุปสรรคของประชาชนในพื้นที่อำเภอควนโดนมีการนำเสนอในสี่ประเด็นหลักได้แก่ปัญหาด้านยาเสพติดในพื้นที่เพื่อนำไปสู่การนำตัวผู้ผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดโดยใช้หลักการศาสนาในหมู่บ้านชุมชนปัญหาหนี้สินของประชาชนจากแหล่งเงินกู้นอกระบบปัญหาเรื่องลิงลงมาทำลายพืชผลทางการเกษตรของประชาชนในพื้นที่บ้านวังประจันและตำบลอื่นๆในละแวกใกล้เคียงส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ได้รับความเสียหายและปัญหาการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ของชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ของจังหวัดสตูลและจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีอัตราค่าเดินทางสูงกว่าห้วงปกติ นายภานุอุทัยรัตน์สมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นได้มอบหมายให้แก่สมาชิกวุฒิสภาท่านอื่นๆที่เดินทางมาด้วยกันซึ่งแต่ละท่านก็จะรับผิดชอบดูแลด้านต่างๆอยู่แล้วส่วนปัญหาเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์นั้นนายซากีพิทักษ์คุมพลสมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าขณะนี้ปัญหาดังกล่าวเริ่มมีทิศทางการบริหารจัดการที่ดีขึ้นจากการพูดคุยกันระหว่างหน่วยงานฝ่ายไทยและหน่วยงานประเทศซาอุดิอาระเบียคาดว่าจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ ด้านนายดาเระนาปาเลนนายกเทศมนตรีตำบลควนโดนรายงานปัญหาลิงลงมาทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวสวนและชาวบ้านในพื้นที่บ้านวังประจันและพื้นที่โดยรอบ พลเอกบุญธรรมโอฤทธิ์สมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าในฐานะที่เคยปฏิบัติราชการที่จังหวัดลพบุรีได้จัดการปัญหาเรื่องลิงด้วยการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพื่อลดปัญหาดังกล่าวโดยคณะคณะสมาชิกวุฒิสภาจะนำปัญหาและนำความต้องการของประชาชนไปสรุปเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาต่อไป จากนั้นช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคณะสมาชิกวุฒิสภาได้เดินทางต่อไปยังกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเตาะหมากหมู่ที่เก้าบ้านทุ่งพักตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงเพื่อติดตามการบริหารจัดการโดยการนำ เตาะหมากมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เช่นจานเตาะหมากรองเท้าถาดรองอาหารเป็นต้นซึ่งเป็นที่น่าสนใจแต่มีอุปสรรคในช่วงฤดูฝนส่งผลให้ผลิตภัณฑ์อาจจะขึ้นราได้รวมทั้งการรวมทั้งในพื้นที่หมู่ที่เก้ามีอาคารอเนกประสงค์เพียงหลังเดียวแต่ในพื้นที่ดังกล่าวมีกลุ่มหลายกลุ่มจึงขอให้ทางคณะสมาชิกวุฒิสภาพิจารณาเพื่อหาหาแนวทางพัฒนากลุ่มให้ใหญ่ขึ้นในอนาคต
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล